สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสอนใช้งานนะครับเครื่องปริ้น Peripage นะครับกับเว็บ POP SHIPPOP นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับมาที่ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะได้ ยู อาร์ แอล ด้านบนนี้มานะครับผมอันนี้จะพิมพ์ตามนี้ก็ได้นะครับแต่ปกติก็จะได้มาจากทางเราอยู่แล้วนะครับเมื่อลูกค้าจะใช้เครื่องปริ้น Peripage นะครับก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้มานะครับผมหลังจากนั้นก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับอันนี้นะครับสำหรับท่านลูกค้าที่ใช้คอมพิวเตอร์นะครับก็กดดาวน์โหลดด้านล่างนะครับก็เราก็จะได้ไฟล์มานะครับก็กด Show in Folder เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับพอเราได้ไฟล์มาแล้วนะครับเราก็กดคลิกขวาครับผมแล้วก็กดแตกไฟล์นะฮะ จากนั้นก็กดโอเคครับ เราก็จะได้ไฟล์เป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้มานะครับก็กดคลิกขวาเลยครับแล้วก็กด Run Admin นะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็จะขึ้นโปรแกรมมาให้เรา install นะครับก็กด install ได้เลยนะครับก็จะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนลูกค้านะครับจะทำอะไรต่อนะครับต้องเสียบเครื่องปริ้นนะครับ Peripage ก่อนนะครับถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะกด install driver นะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับแล้วเราก็กดโอเคนะครับหลังจากนั้นก็กด exit ออกได้เลยนะครับถือว่าเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะหลังจากนั้นเรามาทดสอบกันเลยขั้นตอนแรกนะครับก็เข้ามาที่หน้าเว็บของ POP SHIPPOP นะครับล็อกอินรหัสของท่านนะครับให้เรียบร้อยนะครับผม อ่ะก็จะเข้ามาในหน้าแดชบอร์ดโดยปกตินะครับอ่ะต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการปริ้นด้วยเครื่องปริ้น Peripage นะครับก็ไปที่หน้าของ พี โอ เอส เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกขนส่งที่ลูกค้าต้องการจะส่งนะครับของผมอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็น Ninja Van นะครับ ก็กรอกที่อยู่ของบัตรประชาชนของผู้ส่งพัสดุให้เรียบร้อยนะครับผมอันนี้จะสามารถใช้กับเครื่องเสียบบัตรก็ได้นะครับส่วนการใช้งานเว็บ POP SHIPPOP กับเครื่องเสียบบัตรนี้สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดของ POP SHIPPOP เลยนะครับเรามีคลิปวิธีการใช้งานเครื่องเสียบบัตรประชาชนอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับกดยืนยันเลยนะฮะ อ่ะก็กรอกต้นทางแล้วก็ปลายทางให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็น ชื่อที่เคยกรอกไว้แล้วนะครับก็จะขึ้นมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะฮะก็ก็ตรวจทานความเรียบร้อยนะครับให้เรียบร้อยนะครับว่ามีตรงไหนตกหล่นหรือเปล่านะครับแล้วก็กรอกน้ำหนักนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นสองร้อยกรัมแล้วกันนะครับก็จะได้ราคามาสามสิบสามบาทนะครับหลังจากนั้นกดยืนยันครับก็จะมาในหน้าของรายการสินค้านะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็กดรับเงินได้เลยนะฮะจะขึ้นข้อมูลการรับเงินนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นห้าสิบบาทนะครับก็จะมีเงินทอนทั้งหมดสิบเจ็ดบาทนะครับ กดยืนยันครับผม ก็จะมาในหน้าของการสั่งปริ้นแล้วนะครับผมอันนี้ก่อนอื่นนะครับเครื่องผมเคยเชื่อมไว้แล้วนะครับสำหรับ Peripage เอ หก นะครับซึ่งจะเป็นชื่อตามรุ่นเลยนะครับสำหรับท่านใดไม่ขึ้นนะครับกด See More นะครับ แล้วก็เลือก Peripage เอ หก นะครับได้เลยนะครับหรือว่าตามรุ่นที่ลูกค้าใช้งานเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะขึ้นที่อยู่ตามที่กรอกไว้ก่อนหน้านี้เลยนะครับผมรวมถึงน้ำหนักต่างๆนะครับกดปริ้นได้เลยนะครับทีนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นรายการเรียบร้อยแล้วนะครับกระดาษก็จะไปออกที่เครื่องปริ้นของ Peripage นะครับผมอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปวิธีการใช้งานเครื่องปริ้น Peripage นะครับกับเว็บ POP SHIPPOP นะครับมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับมีข้อสงสัยนะครับหรืออยากถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอด POP SHIPPOP นะครับผมขอบคุณครับ